ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าในสบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเข้าไม่ได้
แว่น มึงได้กลิ่นอะไรปะวะ มึงว่าเป็นกลิ่นอะไรวะ หรือว่า
จ่าเอาหมาทิ้งยัง
ผมไม่ได้เอาหมามานะครับหมวด
เอาทำไมกินยังอยู่ครับ
ขออนุญาตครับ
จ่าทำไร
หมวดไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วครับ
เฮ้ยทะลึ่ง กินจ่าเปล่า
ครับ
ผี
เฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรของมึงอีหลี
ผี
ผีเหรอวะ ผีอะไรวะกูจะนอน โอ้ย กูรอเต็มฟ้าผีอะไร
เอาทำไมยังไม่นอนกันอีก
เนี่ย มา
ก็หนูกลัวผีอ่ะใช่ไหมแว่น
ใครกลัวผีมึงวิ่งออกมากูวิ่งมาต้ามึงอะ
มีเวรงี้ถ้าเขาสึกเข้ามาทำไงเนี่ย ดันมือแล้วเตรียม
เตรียม
ทั้งหมดดันมือแล้วเตรียม
หลีมึงอะ ผีเผลออะไรนะ โอ้ไม่มีหรอก
50 ครั้ง เริ่ม
ในการฝึกการเข้าเวรยามของทหาร ครูฝึกจะนำหมาเน่ามาเพื่อให้เกิดกลิ่น เพื่อทดสอบสมรรถภาพทางจิตใจของทหาร ทหารคนใดมีสภาพจิตใจที่อ่อนแอ ก็จะโดนทำโทษครับ
ครับสำหรับวิชาบุคคลทำกรรมรถในเวลากลางวันครับเป็นการนำความรู้ทางยุทธวิธีนะครับที่ได้ฝึกฝนมาทางด้านต่างๆนะครับมา ประยุกต์ใช้ในการปฏิบัตินะครับทั้งทางด้านการพราง เริ่มตั้งแต่การพรางร่างกายนะครับการพรางอาวุธ นะครับการเคลื่อนที่ลักษณะการเคลื่อนที่ต่างๆ ทางทหาร นะครับ การตรวจการการกะระยะ นะครับ การปฏิบัติการรบทางยุทธวิธีต่างๆการวางกำลังต่างๆการวางกำลังการลาดตระเวน ในการเคลื่อนที่ที่ใช้นะครับจะเข้า ต่อสู้กับข้าศึก ครับ
ป้อมสนามคือป้อมค่าย ที่สร้างขึ้นในระหว่างที่มีการรบเกิดขึ้นแล้วซึ่งโดยธรรมดา แล้วมักจะสร้างขึ้นโดยหน่วยทหารที่ยึดครองในพื้นที่นั้นๆป้อมสนาม แบ่งออกเป็น2แบบคือ แบบ ประณีตและแบบเร่งด่วน ป้อมสนามแบบเร่งด่วนคือ ป้อมสนามที่สร้างขึ้น โดยไม่ ให้ มั่นคงหรือแข็งแรง มากนัก ป้อมสนามแบบประณีตคือป้อมสนามที่ดัดแปลงจาก ป้อมสนาม แบบเร่งด่วน คือหลุมบุคคลและหลุมปืน ให้มีความมั่นคงและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ไอหลี นี่มึงขุดหลุมนี้คนเดียวเลยเหรอวะ
ค่ะครู
นู่นดูพวกแม่นู่น ครูนึกว่าขุดหลุมปลูกต้นไม้ นี่ขนาดเริ่มพร้อมกันนะเนี่ย
ครับณจุดนี้คือหน่วยลาดตระเวนนะครับได้เคลื่อนที่มาถึงฐานออกตีแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับเมื่อมาถึงฐานออกตี ผู้บังคับหมู่ จะเรียกกำลังพลในชุดนะครับเพื่อจัดการวางกำลังนะครับและมอบเขตการยิงของแต่ละบุคคลนะครับ นี้นะครับเดี๋ยวครูให้ผู้บังคับหมู่ เป็นผู้ จัดกำลังนะการวางกำลังและมอบ เขตการยิงของแต่ละบุคคล รับทราบ
ครับ
จัดกำลัง
จัดกำลังครับ
ในการเข้ารบประชิดกำลังพลที่ออกปฏิบัติรบจริงๆเนี่ย ให้คุ้มครองซึ่งกันและกันในการรบระยะประชิดให้กำลังพลมาเป็นคู่นะครับแล้วก็คือในการเข้าตี คือเป็นการระวังป้องกันซึ่งกันและกัน
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเคลื่อนที่การหัวเคลื่อนที่การหัว ไปเป็นห่วงห่วงไปเป็นห่วงห่วงระยะ30 เมตรระยะ30 เมตรไปเป็นหมู่ไปเป็นหมู่ไปได้
ดูจริงก็ไปได้
ดูจริงก็ไปได้
เอ้ย ไอ้หลี แม่งแมนกว่าผู้ชายว่ะ
เอาแล้วตกลงมันไม่ใช่ผู้ชายเหรอวะ
เออว่ะ
มาทำอะไรตรงนี้ เข้าไปตรงนู้น มีปืนตาเตรียม เตรียม20 ครั้ง
20 ครั้ง
ไปวัด
1 2 3
เราจะมาฝึกและเรียนในการเรื่องการพรางและการซ่อนพราง นะครับ ก็จะมีอยู่2ลักษณะ ก็คือพรางตัวบุคคล และก็พรางอาวุธยุทโธปกรณ์ สำหรับการพราง บุคคล ก็จะมีอยู่2ลักษณะนะครับ ก็คือการพราง กลางวันและกลางคืน ลักษณะของตัวบุคคล นะฝุ่น ครูขอฝุ่นสีเขียว สำหรับในเวลากลางวันนะครับ กลางวันจะเป็นการพรางแบบ รวบๆคือลักษณะกลางวันเนี่ย เราก็มองไปลักษณะของภูมิประเทศลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นมีมืดมีขาวมีดำอะไรต่างๆฉะนั้นการพรางตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องมืด นะครับถ้ามืดก็จะกลายเป็นจุดเด่น ให้เห็น ตัวบุคคล ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นการพรางลักษณะ รวบๆนะครับไม่มืด นะครับลักษณะนี้ นะมือก็ไม่จำเป็นต้องมืดทั้งหมดก็แค่ เป็นบางจุด อันนี้คือตัวบุคคล นะสำหรับตัวบุคคลก็มีอีกลักษณะหนึ่ง นะครับอันนี้เราจะเพิ่มเติมสีเข้าไปก็ได้ในเวลากลางวันหากเราอยู่ในพื้นที่สีเขียวอะไรต่างๆนะครับ แทรกซ้อนเข้าไป นะ แต่งเติมเข้าไป นะครับลักษณะนี้ ไอ้หลีทำไมไม่หันหน้ามา เอามึงอยู่ค่ายทหารหรือสวนสัตว์เนี่ย
ไม่ดีหรอคะครู
ไม่ดี หน้าเหมือนตัวลิงเลย จับมือจับ ทั้งหมดทั้งหมด เอา ไม่พอใจอีกแล้วพวกเนี้ย10 ครั้ง มีคนบน มีคนบน20 ครั้ง เริ่ม
เฮ้ยผู้ชายหล่อมากๆ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งให้ตกลงมาติดบ่าในสบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร